มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปิดตาแล้วลุกขึ้นมา หาหัดล้างลา ลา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 ยายาสีฟันกิราริ กลิ่นหอมสดใส ฟันเราจะวิ่งงงเหมือนดาวบนฟ้าไงล่ะ แปรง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 ฟันเช้าและเย็นทุกวัน ซ้ายทีขวาทีสะอาดทุกซอกทุกมุมกีราริกีราริฟองฟูสดใส แปรงเสร็จแล้วยิ้มหน่อยยิ้มไม่ไหวยิ้มชัว ใช่ ฟันบนฟันล่างฟันกรามก็อย่าลืมนะ แต่มันวนรันเบาๆเดี๋ยวฟันจะร้องลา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 ที่ราริช่วยให้ปากหอมทั้งวัน เด็กเก่งแปรงฟันแล้วเธอว่าได้ยังต้องชมเลิศเฮ้ แปรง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 ฟันเช้าและเย็นทุกวัน ซ้ายทีขวาทีสะอาดทุกซอกทุกมุมกีราริกีราริฟองฟูสดใส แปรงเสร็จแล้วยิ้มหน่อยยิ้มไวไวยิ้มชู ใช่แปรงฟันทุกเช้า แปรงฟันทุกเย็นกีราริคู่ใจเด่นไทยยิ้มสวยใหญ่ เด็กไทย ดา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  ดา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  ดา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 
ขอบคุณจ้าสามเพลงแล้วจ้า
สุดยอดมากๆ น้องหงสุดยอดมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ แอดมินหงนะฮะ ไอด้า thank you so much for your orange heart โอเคนะ ก็ น้องหง น้องหงอยากจะบอกความรู้สึกหน่อยไหม ว่าการที่ได้มาเจอยาสีฟันดรกิรารินะ ก่อน ก่อนและหลังเนี่ย การใช้ยาสีฟันดรกิราริน้องหง
อืม
อ่า